สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยไม่ได้ มารีวิวเสื้อฟุตบอลทีมชาติเบลเยียมแต่อย่างใดนะครับแต่ว่า ด้านหลังเสื้อตัวนี้ก็จะมีชื่อของน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับก็ดูชื่อกันก่อนนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องจีจี้ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลอดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมรวมถึง เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมสร้าง ช่อง Fight for Your Dream นี้ขึ้นมาด้วยนะครับถ้าไม่มีจี้ก็คงไม่มีคลิป ให้ดูกันมาอย่างนี้ไปเรื่อยอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับจี้คือ ผู้บุกเบิกสำหรับผมเลยที่อยากจะทำคลิปพูดถึงน้องๆนะครับก็ต้อง ขอบคุณน้องจีจี้มาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ถือเป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบอายุ ยี่สิบสาม ปีของน้องจีจี้นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดแรกที่ น้อง น้องไม่ได้อยู่ในสถานะของไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group แล้วนะครับก็ถือว่า อาจจะไม่คุ้นเคยกันนะเพราะปกติเราก็จะต้องแบบ มี theater stage วันเกิดมีนู่นมีนี่นั่นกันนะครับสมัยที่น้องอยู่ในวงแต่ว่าตอนนี้น้องก็ อยู่ ออกมาได้สังกัดใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับได้เป็นนักแสดง ในสังกัดช่องวันอย่างเต็มตัวนะครับ เจ๋งเจ๋งมากๆแล้วก็ผลงานที่น้องแสดงไปเรื่องแรกก็ ทำได้ดีมากจริงๆนะครับนักตกบ้านโคกปังแล้วก็เชื่อว่า น่าจะมีเรื่อง ที่สองเรื่องอื่นๆตามมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเนี่ยก็จะต้องพูดถึง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ วันเกิดของน้องหน่อยดีกว่านะครับซึ่ง ก็ถ้าในใครที่ตาม โฟร์ตี้เอท Group ตาม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า เอ่อพอถึงวันเกิดทีเนี่ย อ่ะก็จะมี ทำ stage วันเกิดให้ใช่ไหมครับซึ่ง น้องจีจี้ก็โอ้โหมี stage วันเกิดอยู่หลายครั้งเลยนะในช่วงเวลาหกปีที่ น้องอยู่ในสังกัด วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สังกัด ไอ แอม เนี่ยนะครับแล้วก็ มันก็มี moment ดีๆที่เกี่ยวข้องกับ stage วันเกิดของน้องอยู่ที่ผมประทับใจมากๆก็คือ ในช่วงแรกๆเลยนะครับตอนนั้นน้องยังเป็น trainee อยู่เลยนะครับก็อยู่ใน stage trainee ของรุ่นสองนี่แหละที่ เป็น stage วันเกิดของน้องนะครับ แล้วก็ มีแสดงมีอะไรตามปกติแล้วครับแล้วก็มาถึงช่วงที่ พูดคุยกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น้องจะพูดแบบเออ ช่วยอวยพรให้หนูหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ได้อะเนาะมันเป็น speech ของน้องเป็นวันเกิดของน้อง แต่สิ่งที่แรกประโยคที่น้องพูดขึ้นมาแล้วผมแบบ โอ้โหฟังแล้วน้ำตาจะร่วงเลยอะคือ จี้ใส่ใจแฟนคลับมากจริงๆอะวันเกิดของน้องสิ่งที่น้องพูดคือ น้องถามแฟนคลับทุกคนที่เข้าไปดูในวันนั้นน่ะว่า เป็นไงบ้างคะหิวข้าวไหมเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบโอ้โหผมฟังแล้วแบบ น้ำน้ำตาไหลเลยนะคือ น้องขนาดวันเกิดของน้องอะ stage วันเกิดของน้องอะแต่น้องก็ยัง ห่วงใยแฟนคลับเสมออะ แบบเออ สุดจริงนะคือเราเราก็รู้แหละว่าแบบน้องก็เป็นคนที่แบบแคร์แฟนคลับอยู่แล้วอะนะ อย่างเช่นอย่างงาน จี อี อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ ไม่อยากขออะไรแฟนคลับเยอะหรือว่าตอนไม่ติดน้องก็ไม่พยายามเก็บความรู้สึกไว้อะตอน จี อี ครั้งแรกแล้วก็อันเนี้ย วันเกิดของน้องแล้วน้องแบบถามแฟนคลับว่าแบบเหนื่อยไหมหิวข้าวหรือยังอะไรเงี้ยโอ้โหมัน มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าน้อง น้องมองแฟนคลับของน้องเป็นคนสำคัญมากๆจริงๆนะครับคือ ประทับใจประทับใจมากๆนะครับสำหรับ stage วันเกิดในวันนั้นนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมี stage วันเกิดสุดท้ายก่อนที่น้องจะ จบการศึกษาออกจากวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับเสียดายมากสุ่มไม่ได้นะครับ stage นั้นก็จะมีความพิเศษอีกหนึ่งอันที่เราก็ไม่ได้เคยเห็นกันมาก่อนก็คือ ในเพลงพิเศษ ใน stage ทีม เอ็น ไฟว์ วันเกิดของน้องเนี่ย น้องตัดสินใจเต้น วารูจี้นะครับซึ่งมันก็มาจากมิวจิกี้นั่นแหละหรือว่าต้นฉบับดั้งเดิม เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ก็คือวารุกี้นะครับน้องก็เลย เอามาเพี้ยนเป็นวารูจี้ให้เข้ากับน้องแทนและน้องก็เต้น เป็นเพลงพิเศษซึ่งโอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดแห่งความน่ารักมากๆนะครับ คือ จีจี้เขาก็รู้แหละว่าเออแฟนคลับอยากดูอะไรนะครับ เพลงมิวจิกี้วารุกี้อะไรเนี่ยมัน มันเหมือนเป็นเพลงตำตำนานของคนที่ตาม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ตาม โฟร์ตี้เอท Group แหละนะครับ และน้องก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะที่น้องจะได้ ร้องเต้นเพลงนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น วารุจี้ที่ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ แล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่า น้องจีจี้เขา เขาทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อแฟนคลับจริงๆ แม้กระทั่งวันเกิดของน้อง น้องก็ เจียดเวลาตรงเนี้ยไปฝึกซ้อมแล้วก็มาแสดงให้แฟนคลับได้รับ ชมรับฟังกันจริงๆ น้องจะทำตามใจตัวเองทำอย่างอื่นก็ได้ จะอะไรเพลงที่น้องอยากชอบอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายน้องก็เลือกวาดูจี้เส้นวาลูจี้นะครับ เพื่อให้แฟนคลับของน้องได้ ชื่นชมได้หวีดกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆ มากๆจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยน้องจีจี้เนี่ยก็จบการศึกษาออกจากวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้ ต้นสังกัดใหม่เป็นนักแสดงของช่องวัน ซึ่ง หลายคนก็ อาจจะมีโอกาสได้เจอน้องบ้าง ไม่ได้เจอน้องบ้างอะไรกันไปนะครับ และน้องก็รู้สึกว่า เออ มันก็จะเวียนมาถึงวันเกิดของน้องอีกครั้งแล้ว ซึ่งก็คือวันนี้แหละนะครับ น้องรู้สึกว่า แฟนคลับของน้องอ่ะน่าจะคุ้นเคยกับ การ มี stage วันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ น้องก็เลยตัดสินใจที่จะ จัดงานแฟนมีตเล็กๆขึ้นมานะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่างานนี้น้องไม่ได้มาเพียงคนเดียวด้วยนะครับ แต่จัดคู่กับคู่หูเพื่อนซีของน้องก็คือ น้องวีวิริยาจางที่แบบเป็น เพื่อนรัก เพื่อนรักกันดี <laughs> ตีกันตายกันมาตลอดหกปีเต็มนะครับ ตอนนี้ก็หกปีกว่าๆแล้ว นะครับ ก็ ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ ผมผมมั่นใจนะว่า เอ่อ จี วี เนี่ยเขาก็น่าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันใน ในงานแฟนมีตครั้งนี้ อย่างแน่นอนนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าใครสะดวกใครว่างใครมีเวลาพอ ผมก็อยากให้ ไปเจอน้องไปหาน้องไปดูการแสดงของน้องไปอวยพรวันเกิด ให้น้องทั้งคู่กันนะครับ ก็ รอดูกันไปนะครับอ่ะมาพูดถึงจีจี้อีกนิดนึงนะครับก็ สุดท้ายก็ต้องชื่นชมน้องแหละที่ เติบโตมาอย่างดีจริงๆนะครับ รู้สึกผมภูมิใจกับจีจี้มากๆอ่ะคือ ตั้งแต่เข้าวงใหม่ๆแล้วน้องก็ตั้งใจที่เข้ามาเป็น รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ทุกคนแล้วน้องก็ซื่อสัตย์กับ <coughs> ประโยคนี้มาตลอด เวลานะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปจนน้องจบการศึกษาไปแล้วเนี่ย พอน้องออกมานอกวงได้ต้นสังกัดใหม่น้องก็ยังซื่อสัตย์กับประโยคที่น้องพูดอยู่ดีน้องก็ยังคง สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่แฟนคลับ เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็น ไอดอลที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆน่าภาคภูมิใจมากจริงๆนะครับแล้วก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องจีจี้มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนา นะจ๊ะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ขอให้ มีคนดีๆมารักมาเอ็นดูหนูเยอะๆแล้วก็ตัวของพี่เองก็จะ เป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปแน่นอนไม่มีทางหนีหายจะทำคลิปจะเขียนบทความถึงหนูเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ